สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูนี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่เราเพาะเม็ดผักโขมนะคะ จากซองนี้ค่ะ เป็นผักโขมแดงนะ คือเราเพาะใส่เนี่ยลังโฟมที่เราใส่ดินไว้นะ แล้วก็เอาเม็ดผักโขมแดงเนี่ยโรยลงไป ตามจริงก็ขึ้นแล้วแหละ แต่ดูนะ แรกๆก็มีใบดี แต่ตอนนี้ ใบเหี่ยวหายไปหมดเลยค่ะ แค่คืนเดียวเองนะคะ ใบหายหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะหาวิธีนะคะ ในการจัดการป้องกันนะ การปลูกเพาะเมล็ดหรือว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยที่ไม่ให้โดนหอยหรือว่าโดนเพลี้ยแมลงเนี่ยมากัดกินต้นอ่อนที่เราปลูกแบบนี้กันค่ะ และที่ดาวจะใช้นะคะ ก็คือนี่ค่ะที่เห็นอยู่นี่เป็นขวดน้ำใหญ่ๆประมาณหกลิตรแบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้ก็เอาฉลากออก เอาฉลากออกค่ะ พอเอาฉลากออกเรียบร้อยทีนี้ ดาวจะเจาะรูให้แบบว่าเป็นเหมือน เป็นเหมือนหน้าต่างนะคะ เอาสักสักตรงนี้นะคะ คือส่วนตรงนี้เนี่ยเว้นไว้สักหนึ่งในสามส่วนเพื่อที่เราจะได้เอาใส่ดินได้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้อ่ะพอคิดได้แล้วเราก็จัดเลยค่ะ พอตัดส่วนริมมาได้แบบนี้ นี่นะคะ พอตัดมาได้แบบนี้ เราก็ตัดขึ้นมาหน่อยนึง ขึ้นมาหน่อยนึงแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะได้เปิดปิดได้ง่ายค่ะ เปิดปิดได้ง่าย แบบนี้นะคะ นี่เปิดปิดได้ง่าย ตรงนี้เนี่ยเราจะไปเจาะรูนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปิดได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีตรงนี้เราก็เจาะรูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเพาะตัวมาเพาะเม็ดผักกันเลยค่ะ ก็จะเอาดินที่เราผสมไว้แล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าขวดที่เราทำไว้เนี่ยต้องเจาะรูด้วยนะคะ จะได้เวลารดน้ำจะได้ระบายน้ำได้ดีค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยใส่ดินลงไปนะคะ ให้เต็มแล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยค่ะ พอเกลี่ยแบบนี้นะคะ อืม เกลี่ยแบบนี้ หาเมล็ดผักนะคะ ที่เราต้องการผักอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ วิธีนี้ขอบอกว่าเพาะอะไรก็ขึ้นแน่นอนค่ะ ที่เราจะเพาะวันนี้ก็เอาเป็น ผักกาดขาว อันนี้ชอบกินนะคะ ผักกาดขาว เพราะว่าหอยเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ เพาะที่ไรก็ตายทุกทีนะ หอยกินตลอด อ่า ใส่ลงไป เรียบร้อยทีนี้ก็รดน้ำค่ะ นี้เราก็จะเปิดนะคะ แล้วก็รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่ม เพาะได้ทุกอย่างเลยนะคะ กับวิธีนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ปิด ปิดแล้วทีนี้เอาอะไรล็อกดี ใช้เป็นลวดหรืออะไรก็ได้นะคะ ผูกตรงนี้ แต่อันนี้เราจะใช้เป็นสาย นี่ค่ะ สายแมสนะคะ เพื่อที่เราจะได้ประหยัดหาง่ายด้วยนะคะ นะคะ ใส่ลงไป ทำโค้งจะได้เสียบง่าย นี่ค่ะ ล็อกไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เอาวางไว้ที่ที่ได้รับแสงแดดนะคะ ช่วงเช้าก็คือตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงประมาณแปดโมงเช้านะคะ ช่วงแดดอ่อนๆ ต้นกล้าของเราจะได้ไม่ยืดค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่ทำไว้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่เราวางไว้นะคะ ตรงนี้ก็คือมันจะได้รับแสงแดดในช่วงเช้าค่ะ และอันนี้ก็คือที่เราปลูกไว้เพาะไว้นะคะ ก็เปิดดู ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นต้นกล้าของ ผักขมเขียวค่ะ นี่ก็จะเห็นว่า ยังอยู่ครบดีทุกต้นนะ ไม่เหมือนกระถางที่เราปลูกไว้ข้างนอกนะคะ ข้างนอกเนี่ยก็คือโดนแค่คืนเดียวเนี่ยเรียบเลย โดนหอยนะ กินเรียบเลย แต่ไม่รู้หอยหรือตั๊กแตน เพราะว่าเรามองดูแล้วว่าไม่เห็นมีหอยเลยนะคะ ตอนเช้าอาจจะเป็นพวกตั๊กแตนตอนกลางคืนค่ะ ถ้าหอยไม่น่าจะเหลือตอ แต่อันนี้เหลือตอไว้ก็น่าจะเป็นพวกตั๊กแตนมากินนะคะกลางคืน แต่เนี่ยค่ะ นี่ก็คือที่เรา ปลูกไว้ในขวดนะคะ แบบนี้ก็คือจะเห็นว่า อยู่ครบดีทุกต้นเลยค่ะ พอเปิดดูเสร็จแล้วก็ปิดไว้อย่างเดิมนะคะ ปิดก็เอาไอ้นี้ล็อกไว้ คือตรงนี้เนี่ยเราจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยได้รับแสงแดดด้วย สำหรับข้อดีของการเพาะแบบนี้นะคะ ก็คือ ต้นกล้าที่เราเพาะเนี่ยขึ้นเร็วมาก และอีกอย่างหนึ่งเมล็ดที่เพาะเนี่ยก็คือขึ้นทุกต้นเลยค่ะ คืออัตรางอกเนี่ยเยอะมากๆ เพราะเป็นการเพาะแบบเหมือนว่าเราอบควบแน่นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็มีรูนะคะ นี่จะเห็นว่ามีไอน้ำแบบนี้ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าหรือว่าสายๆเรามาเปิดแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นกล้าของเราเนี่ย ได้รับ อากาศข้างนอกเข้าไปถ่ายเทนะคะ แต่ถ้าพอกลางคืนเราก็ปิดไว้ เพื่อที่ป้องกันพวกเพลี้ยแมลงต่างๆเข้าไปค่ะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีง่ายๆนะคะ ในการใช้ ขวดที่เรามีเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะในการเพาะเมล็ดนะคะ ขวดนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าต้องเจาะรูข้างล่างแล้วก็ฝาเนี่ยต้องปิดด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยหอยนะก็อาจจะเข้าทางฝาตรงนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องปิดฝาด้วยแล้วก็เจาะที่รูข้างล่างด้วยเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลออกสำหรับการรดน้ำก็ไม่ต้องรดบ่อยค่ะดูเอานะว่าถ้าดินแห้งเริ่มแห้งเราก็รดประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ สองครั้งนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีที่ดาวมาบอกกันนะจะได้ไม่เจอแบบว่าตื่นมาตอนเช้าเจอต้นไม้ของเรานะที่เพาะไว้อุตส่าห์แบบขึ้นมาแล้วนะ เหลือแต่ต้นใบหายหมดเลยท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำการแก้ไขใช้งานกันดูนะคะสวัสดีค่ะ